สวัสดีครับผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ที่ใช้กับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4018 SP นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัว ผานพรวนยอดฮิตนะครับ ที่ใช้กับตัว L4018 SP นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นผานพรวนรหัสนะครับ DH225E Pro นะครับ 225E Pro นะครับ ซึ่งนะครับผาน 5 ก็จะมี 2 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะมี 225E Pro แล้วก็ 225E Heavy Plus นะครับ 2 รุ่นนี้นะครับแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับขนาด ในเรื่องของ โครงนะครับก็จะขนาดที่แตกต่างกันนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ แต่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบ ใบ 22 นิ้วนะครับ 5 จานนะครับ หรือว่า 5 ใบนะครับ <coughs> ก็ใช้งานกับดินทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Heavy Plus นะครับ ก็ตัวนั้นจะเป็นสำหรับดินแข็งนะครับ ก็ในรุ่นนี้นะครับ ความแตกต่างก็จะ ขึ้นอยู่กับตัวโครงนะครับ โครงที่จะขนาดไม่เท่ากันนะครับ ตัว Heavy Plus จะยาวกว่านะครับ ตัวนี้จะสั้นกว่านิดนึงครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะครับ ถ้าเป็นตัว 225E Pro นะครับ ตัวข้างหน้านี้นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 287 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเป็นตัว 225E Heavy Plus นะครับ จะอยู่ที่ 300 กิโลกรัม นะครับ พวกระยะโครงก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือก 2 รุ่นนะครับ ถ้าเป็นผาน 5 แต่สำหรับถ้าลูกค้าต้องการผาน 6 ก็มีนะครับ 225 ไอ้ 226E Heavy แล้วก็ 226E Pro นะครับ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะครับ แต่ถ้าเป็น L40 ส่วนใหญ่ก็จะ แนะนำให้ใช้กับตัวผาน 5 นะครับ ในการไถก็จะไถได้ดี แล้วก็ไถได้เข้ากว่านะครับ ก็ราคานะครับ 225E Pro นะครับ จะอยู่ที่ 36,400 นะครับ 36,400 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Heavy Plus นะครับ จะเพิ่มขึ้นอีก 1,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น 37,400 นะครับ นะครับผม อันนี้ใช้กับตัว L4018 SP นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับจะพามาดูผานพรวนนะครับที่ใช้กับตัว L5018 SP นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสนะครับ DH246F Heavy Plus นะครับ ของ L5018 SP นะครับ จะมี 2 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะครับ จะมีผาน รุ่นปกติก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นผานดาวเทียมนะครับ ผานพรวน DH245-6F นะครับ ตัวนั้นจะเป็นผาน สามารถ กลับจาก 6 จานเป็น 5 จานได้นะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างในการใช้งานนะครับ ส่วนรูปแบบนี้ข้างหน้านี้ครับจะเป็นระบบเขาเรียกว่าป้องผานนะครับ ผาน 24 นิ้วนะครับ 6 จานนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 400 กิโลกรัมนะครับ ใช้ได้ก็ตั้งแต่ L47 L50 นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะครับอีกรุ่นหนึ่งของใช้งานกับตัว L5018 SP นะครับ จะเป็นรหัสนะครับ DH245-6F นะครับ Heavy Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาษาผมจะเรียกผานดาวเทียมนะครับ ตัวนี้จะไม่มีป้องผานนะครับ จะเป็นกระทู้ผานเหมือนผานบุกเบิกนะครับ แต่สามารถถอดสลับนะครับยกขึ้น 1 จานเพื่อให้เป็น 5 จานได้นะครับ ยกตรงไหนนะครับ มาดูจุดยกนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นตำแหน่งถอดสลักแล้วก็นะครับเลื่อนตัวผานตัวนี้ยกขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะทำให้สามารถนะครับปรับจาก 6 จานเป็น 5 จานได้นะครับ แล้วก็ปรับระยะของแต่ละใบผานให้มันเท่ากันนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นสำหรับงานที่ต้องการอยากไถเข้านะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีป้องผานนะครับ มันจะไถลึกกว่านะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะมีข้อแนะนำและวิธีการใช้งานที่เยอะขึ้นนะครับ เนื่องจากนะครับ ระบบมันจะเป็นกระทู้ผานเหมือนผานบุกเบิกนะครับ ก็จะมีลูกปืนข้างในนะครับ แล้วก็การอัดจระบีก็อาจจะต้องอัดจุดต่อจุดนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาเพิ่มขึ้นนิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่เอารุ่นนี้ไปใช้นะครับ แต่ถ้าใช้งานตัวปกตินะครับ ก็จะเป็นแค่ลูกปืนเพลาหน้าเพลาท้ายนะครับ มีแค่นั้นแต่ตัวนี้ก็คือทุกกระทู้ผานเราต้องอัดจระบีทุกอันเลยนะครับสำหรับราคาผานนะครับรุ่น DH246F Heavy Plus นะครับแบบป้องผานนะครับสำหรับใช้งานกับ L5018 SP นะครับจะอยู่ที่ 51,300 นะครับ 51,300 นะครับผานพรวน DH245-6F Heavy Plus นะครับราคาจะอยู่ที่ 54,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะแพงกว่าตัวผานตัวปกติอยู่ประมาณตีไป 3,000 นะครับ ตีไป 3,000 ครับตัวนี้ 54,000 นะครับ ตัวนู้นอยู่ 51,300 นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เบอร์ติดต่อ 0853020234 0853020234 นะครับคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานี ครับ ขอบคุณครับ